พ่อลั่นลูกผิดว่าไปตามผิด โกถึก พา สจ.กอล์ฟพบตำรวจ พ่อลั่นลูกผิดว่าไปตามผิด โกถึก พา สจ.กอล์ฟพบตำรวจ คดีทำร้ายนายดาบ เกิดความคืบหน้าล่าสุดในคดีที่นายศิรดนัยพลายด้วงหรือสจ.กอล์ฟสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขต 7ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีสั่งลูกน้องรุมทำร้ายดาบตำรวจนิสาธิตคงเทพผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 บริเวณหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดสงขลาล่าสุดนายสมยศพลายด้วงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสงขลาเขต 3 พรรคประชาธิปัตย์หรือโกถึกผู้เป็นบิดาได้นำตัวบุตรชายเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาแล้ว รายงานข่าวระบุว่าการมอบตัวของสจ.กอล์ฟเป็นไปเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอบสวนคดีอย่างเต็มที่ โดยมีโกถึก บิดายืนยันว่าจะไม่มีการใช้อิทธิพลทางการเมืองใดๆเข้ามาช่วยเหลือบุตรชายและหากบุตรชายกระทำผิดจริงก็พร้อมที่จะให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีณรงค์ธนานันทกุลผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4 ได้เดินทางมาประชุมความคืบหน้าของคดีพร้อมอนุมัติหมายจับสจ.กอล์ฟในฐานะผู้ใช้จ้างวานพร้อมพวกรวม 7 คนที่ร่วมกันก่อเหตุทำร้ายดาบตำรวจ นิสาธิต โดยสจ.กอล์ฟถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธร่วมทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่โดยเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ขณะที่ผู้ต้องหาที่เหลือถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่ 3 คนขึ้นไปต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธร่วมทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการสอบปากคำสจ.กอล์ฟและจะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป